ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จีน่า ปิดกั้นตัวเองจากโซเชียล หลังป่วยซึมเศร้าหนัก พบจิตแพทย์ตั้งแต่เข้าวงการ จีน่า ปิดกั้นตัวเองจากโซเชียล สู้กับโรคซึมเศร้ามานาน 5 ปี แฟนๆ แห่เป็นห่วงนางเอกสาว จีน่านียา ชาลาส ที่ทุ่มเททำงานหนักจนเกิดภาวะเครียดสะสม move on จากงานไม่ได้ ถึงขั้นนอนไม่หลับ ต้องทานยานอนหลับ ต้องปิดตัวเองออกจากโซเชียล ล่าสุดจีน่าได้ให้สัมภาษณ์กับข่าวสดออนไลน์ เปิดใจถึงการทำงานในภาวะกดดัน ออกอาการเครียด กลางกอง เผยพบจิตแพทย์ตั้งแต่เข้าวงการ อาการนอนไม่หลับล่ะ อาการนอนไม่หลับเป็นมาตั้งนานแล้วค่ะ มันอาจจะเริ่มด้วยทำงานตั้งแต่เด็กด้วยมั้ง และเราต้องออกไปเผชิญโลกคนเดียว ตอนนั้นเรายังไม่มีผู้จัดการ ไม่มีคนดูแล เราต้องไปทำงานคนเดียว ในอายุ 13-14 มันก็มีความเครียด มีความกดดันมาอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติของสภาพจิตใจเราข้างใน ต้องกินยานอนหลับไหม มีกินค่ะ แต่ไม่ได้กินทุกวัน ก็เฉพาะวันที่เราต้องไปทำงาน เราจะจัดตารางเวลา เวลาจะต้องกิน เวลาไหน เพื่อจะได้ทำการตื่นไปทำงานตอนเช้า มันไม่ง่วงค้าง ต้อง control อารมณ์ตัวเองไหม คือหนูโชคดีที่บ้านไม่ชอบครอบครัวที่เครียด หรือมีปัญหาเยอะขนาดนั้น มันก็เลยทำให้เราไม่ได้เป็นเด็กที่เครียดขนาดนั้น เวลาอยู่กับเพื่อน อยู่กับที่บ้าน เราก็จะทำตัวสนุกสนานปกติตามวัย แต่โหมดเครียดมันก็มี ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการทำงานที่เรากดดันตัวเอง เป็นเด็กชอบกดดันตัวเอง เราเคยไปพบแพทย์เพื่อปรับอารมณ์ของเราไหม จริงๆ หาหมออยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติ เพราะด้วยการทำงานในวงการเจอคนหลากหลายรูปแบบ สภาพแวดล้อมที่เราเจอก็ส่งผลต่อจิตใจเรา ต้องไปพบหมอ เพื่อให้เขาได้เคลียร์ความรู้สึกเรา คุยกับหมอเป็นอีกหนึ่งทางที่ทำให้เราดีขึ้น ไปพบหมอตั้งแต่เข้าวงการเลยไหม หนูว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงที่เข้ามาในวงการ เพราะทำงานตั้งแต่เด็ก อย่างที่บอกว่าไม่มีผู้จัดการ ไม่มีคนคอยไปทำงานด้วย และทำงานกับผู้ใหญ่ มันก็เลยมีความจริงจัง ความซีเรียสในช่วงแรกๆค่ะ หมอประเมินอาการยังไงบ้าง ตอนนี้ก็กินยาปกติ มีเพิ่มยา ลดยาบ้างในบางช่วง แต่เราก็นอนหลับบ้าง ไม่หลับบ้าง มันก็แล้วแต่วัน อยู่ที่เราจะจัดการกับความรู้สึกยังไงมากกว่า ที่บ้านเป็นห่วงขนาดไหน แน่นอนว่าต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว เพราะเขาเห็นเราเครียด เขารู้สึกว่าอันนี้ถ้าจะไม่ดีแล้ว เพราะคนที่เป็นโรคนี้ก็บอกยากเนาะ พี่ๆในวงการเขาเป็น เราก็เห็นข่าวเขา บางคนฆ่าตัวตาย บางคนตัดพ้อชีวิตแบบสุดๆ แต่จีน่าโชคดี คนรอบข้างคอย support ตลอดเวลา เพราะเราเสพโซเชียลด้วยหรือเปล่า ถามว่าเล่นโซเชียลไหม คือมันเป็นปกติของเด็กสมัยนี้อยู่แล้ว ที่จะเล่นโทรศัพท์ ดูโซเชียล เสพข่าวต่างๆ ก็เป็นปกติค่ะ แต่ช่วงไหนที่เราเสพเยอะๆ แล้วมันมีผลกระทบต่อจิตใจเรา ก็ไม่เล่น จะไปหาอย่างอื่นทำ ออกกำลังกาย ดูหนังฟังเพลง แค่นั้น เมื่อไหร่ที่ไม่โอเค หนูจะปิดทุกการสื่อสาร หนูจะไม่ให้โทรศัพท์เด้งเตือน ว่ามีใครทักมานะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อตัวเราขนาดนั้น เพราะเราต้องดูตัวเองว่าเราเป็นคนยังไง เราต้องมีสติมากๆ เวลาเจออะไรแบบนี้ ต้องยืนให้แข็งเข้าไว้ ตัวเองสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะมีคนรอบข้างที่แข็งแกร่งแค่ไหน เราต้องช่วยตัวเองนะ ในเรื่องจิตใจ มีมุมที่อยากไปอยู่คนเดียว มีอยู่แล้วค่ะ เมื่อไหร่ที่เครียดมากๆ อย่างวันนี้ไม่อยากเจอเพื่อน แต่เพื่อนอยากเจอเรามาก ก็จะบอกว่าเดี๋ยวค่อยเจอกันนะ แต่ก็ไม่ได้พูดให้เขาเป็นห่วง แต่จะบอกว่าติดเรียน ติดนั่นนี่ แต่เมื่อไหร่ที่อยู่กับตัวเอง จะไม่ปล่อยบรรยากาศให้มันเคว้งไปกว่าเดิม ก็เปิดเพลงฟังบ้าง ร้องเพลงในห้องน้ำบ้าง บ้าๆบอๆของเราไป ช่วงเวลาที่ผ่อนคลายก็เล่นกับแมว คุยกับคนที่บ้าน ช่วงที่เริ่มอาการมีกระทบกับงานไหม หนูว่ามันไม่มีผลกระทบกับงานขนาดนั้น ถ้าเรารู้ตัวเองและดึงตัวเองกลับมาได้ มันก็ไม่มีผลกระทบค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราจัดการกับตัวเองไม่ได้ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่า วันนี้เรามีอะไรในใจแน่ๆ แต่ไม่ใช่ว่าออกมาทางสีหน้าขนาดนั้นนะคะ ก็ยังคงคุยกับทุกคนสนุกสนานได้ แต่แววตามันฟ้อง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ